คะแน่นอนว่าตลอดทั้งวันก็มีพสกนิกรจากทั่วทุกสารทิศเดินทางไปกราบถวายสักการะเบื้องหน้าพระโกศพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชแม้ว่าในช่วงบ่ายนะคะตลอดถึงเย็นจะมีฝนโปรยปลายลงมาแต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคนะคะคุณรัตยาเรืองขจรมีรายงานสดเข้ามาค่ะเชิญค่ะ
ค่ะคุณเจษฎาคุณวรรณสิริคะแม้ว่าวันนี้นะคะจะมีประชาชนเข้ามาถวายสักการะพระบรมศพจำนวนมากค่ะแต่เจ้าหน้าที่ก็สามารถบริหารจัดการแถวให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ บรรยากาศที่ท้องสนามหลวงและโดยรอบพระบรมมหาราชวังล่าสุดประชาชนยังคงเข้าแถวเพื่อรอเข้าถวายสักการะเบื้องหน้าพระโกศพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชภายในพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังซึ่งขณะนี้ทั้งหมดต่อแถวอยู่ภายในเต็นท์ที่เจ้าหน้าที่จัดเตรียมไว้นะคะโดยวันนี้เป็นวันหยุดมีประชาชนเดินทางมาจำนวนมากและหลายคนต้องเข้าแถวรอนาน สี่ถึงห้า ชั่วโมงสภาพอากาศทั้งร้อนและฝนตกแต่ทุกคนก็ไม่ย่อท้อค่ะเพราะทุกคนมาด้วยใจ อย่างคนนี้เดินทางออกจากจังหวัดมุกดาหารมาตั้งแต่บ่ายสามโมงของเมื่อวานนี้และเคยมาที่สนามหลวงหลายครั้งเพื่อจุดเทียนชัยถวายพระพรในวันที่ห้าธันวาคมแต่ก็ไม่เคยเข้าไปในพระบรมมหาราชวังวันนี้ตั้งใจที่จะเข้าไปกราบสักการะพระบรมศพเพราะถือเป็นครั้งสุดท้ายที่จะได้ใกล้ชิดพระองค์
นี่ก็หลายชั่วโมงแล้วเนี่ยฝนก็ตกเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้ยังมีความหวังว่าจะได้เข้าไหมคะ
มีค่ะ เพราะว่าตั้งใจมาแล้วค่ะ ถึงยังไงถึงจะเหนื่อยแค่ไหน หิวแค่ไหนก็ต้องทนค่ะ
อืมทำไมถึงอยากมากราบสักการะอะ
ก็มันเป็นครั้งสุดท้ายแล้วค่ะ ที่จะได้กราบท่านอีก ก็เลย มาค่ะ
สมมุตินะคะ สมมติว่าวันนี้ไม่ทันจริงๆเนี่ย จะกลับมาใหม่ไหมคะ
มาค่ะ ถึงยังไงก็ต้องมาให้ได้ค่ะ ต้องกราบท่านให้ได้ ครั้งหนึ่งในชีวิตที่เกิดมาเป็นลูกของท่านก็ต้องกราบท่านให้ได้สักครั้งหนึ่งก็ยังดีค่ะ
ทำไมถึงรักท่าน
ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เพราะว่าเกิดมาก็เจอท่านเลย ก็เลยผูกพันรู้สึกผูกพันแล้วก็รักท่านมากค่ะ
ตลอดเจ็ดสิบปีที่เห็นในหลวงทำงานเนี่ยเราเรารู้สึกยังไงบ้าง
ภาคภูมิใจมากเลยค่ะ ที่ได้เกิดมาเป็นลูกของพ่อหลวงค่ะ
หรืออย่างคุณป้าอายุ หกสิบ ปีคนนี้มาจากจังหวัดปราจีนบุรีเดินทางมาเข้าคิวเพื่อร่วมถวายสักการะพระบรมศพเขาบอกว่าแม้จะยังไม่ได้นอนเพราะต้องออกเดินทางตั้งแต่เมื่อคืนเพื่อมาเข้าคิวให้ทันตอน ห้านาฬิกาและได้เข้าสักการะพระบรมศพเวลา สิบห้านาฬิกาก็ไม่รู้สึกเหนื่อยแม้แต่น้อย
แล้ว เอ่อ ได้เข้าไปสักการะตอนประมาณกี่โมงอะคะพี่?
เนี่ยเพิ่งออกมาเนี่ยค่ะ ค่ะเพิ่งออกมาปลาบปลื้มมากดีใจ แบบ ร้องไห้ทุกวัน ถ้า ถวายชีวิตได้ก็ถวายชีวิต และทุกคืนสวดมนต์ก็ขอให้ท่าน หายจากประชวรโดยเร็ว ทุกคืนสวดมนต์ก็ภาวนาอย่างนี้ทุกคืน แล้วครั้งสุดท้ายเนี่ย คิดมานานแล้วตั้งแต่ท่านเข้าโรงพยาบาลก็ถ้าเกิดพระองค์ท่านไม่อยู่นี่เราจะทำยังไง แล้วก็ป้าก็ตอบตัวเองว่า รู้แล้วใช่ไหมว่าต้องเป็นยังไง แม้ประชาชนก็สามัคคีรักกันดีมาก มาแล้วประทับใจทุกคนเนาะไม่ว่าใครก็ รัก แล้วก็เทิดทูนท่าน ป้าเกิดอีกกี่ร้อยชาติก็คงไม่เจอพระองค์ท่านแบบนี้อีกแล้ว